สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผมวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง farook vlog นะครับผม มาเจอกับผมเวลาเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับเหมือนคลิปก่อนๆครับหิวครับผมแต่ว่า ผมได้ซื้อของมาตั้งเอาไว้แล้ว เป็นมาม่าเกาหลีนะครับผม แต่ไม่แน่ใจมันเผ็ดหรือเปล่านะ โอเคแล้วมันมีชีสด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาต้มกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ไปกันเลย แล้วครับตอนนี้ผมจะต้มเส้นมาม่าก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยเอามา มันเป็นมาม่าแห้งนะครับผมขออนุญาตต้มเส้นก่อนนะครับ ต้มเส้นเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะนำลงใส่ ใส่ลงในถ้วยนะครับ ถ้วยนะครับ แล้วมีทำไมไม่ใส่ นี่นะครับเส้นโอ้ย เส้นนะครับ นี่ โอเค ทีนี้ก็จะมาปรุงนะครับนี่คือพริกของเขานะครับผม นี่เป็นเครื่องนะครับแล้วก็จะเป็นน่าจะเป็นชีสนะครับผมนี่คือชีสนะครับ จะเอามาใส่ในถ้วยนะครับผม สายเกมน่าจะเป็นแบบนี้หลายๆคนนะครับ ที่เล่นเกมดึกๆ เล่นเกม ดึกๆจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็จะ น่าจะหิวเหมือนผมนั่นแหละครับ นี่ใส่เข้าไป ใส่ให้หมด ดูแล้วน่าจะเผ็ดนะครับผม ถ้าเสียงไม่ค่อยได้ยินต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมถ่ายคลิปด้วยโทรศัพท์นะครับ ผมไม่มีไมค์นะครับผม ผมใช้ไมค์จากโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ นี่แล้วก็กวนไปกวนไป นี่นะครับ หน้าตาก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นใหญ่ๆนุ่มๆนะครับ อืม โอเค แล้วก็จะเป็นขั้นตอนในการ รับประทานนะครับ ต้องชิมดูก่อนว่ามันเผ็ดหรือเปล่านะครับผม อร่อยครับ อร่อยครับ แนะนำครับ เผ็ดครับ แต่ไม่เยอะ นี่นะครับ จด นี่นะครับ พอดีมีข้าวอยู่นิดนึง จะมากินด้วยมาม่า อยากลองดูเหมือนกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ กินแบบคนจีนเลยแล้วกัน หมดครับ เอ็มด้วย โอเคนะครับ เต็มปาก ยังไงก็ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมกับช่อง farook vlog นะครับ